สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Atlas นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะ เอ็ม แปด นะ แล้วก็ เราเก็บของเก็บอะไรไปได้เยอะแล้วนะครับ น้ำหนักเรือนี่ก็คือแบบเพิ่มขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวจะวิ่งไม่ไหวนะ เดี๋ยวเราจะเอาของกลับไปเก็บก่อนแล้วกันนะ กลับเกาะ เอ็ม เจ็ด ของเรา มุ่งหน้า มุ่งหน้ากลับเกาะ เอ็ม เจ็ด ของเรา ทิศทางลมค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้เวลา เดี๋ยวนะ หนึ่งทุ่ม โอ้นี่เราออกจากเกาะตอนหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ย เรื่องของเรื่องคือเห็นท้องฟ้ามันยัง ยังใส ไม่ใช่ใสหรอกเมฆมันก็เยอะแหละ แต่ว่ามันยังดูสว่างอยู่นะครับ พอดูสว่างปุ๊บเราก็เอาเลย ออกเดินทาง ถ้าลมดีก็คิดว่าน่าจะไปถึงเกาะของเราได้ทันเนาะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าถึงลมจะดียังไงก็ น้ำหนักเรือเราก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องต้องต้องอัพเรือนะ ให้รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นกว่านี้ ไม่งั้นเรามาเอาของทีหนึ่งนี่ เหมือนจะไม่คุ้มนะ ได้ของกลับน้อยเหลือเกิน สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่เราต้องจำเป็นต้องมาเอาที่เกาะอื่นที่เกาะเราไม่มีเลยนะครับ ก็คือ ตัว พวกโลหะฮะ ที่เราจะไปทำพวกโลหะแท่งนะ แหมแต่เดินทางมาในช่วงเวลากลางคืนซะนี่นะ ตอนแรกว่าจะลองเก็บนะครับ ของที่มันลอยๆอยู่ในทะเล แต่พอมันเป็นเวลามืดปุ๊บ มันการที่เราจะลงไปเก็บนี่มัน มันเสี่ยงเหมือนกันนะ มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ ยังไม่เคยลองลงไปเก็บเลยนะ ว่าจะลองเก็บทีไรก็ลืมทุกทีนะครับ เนี่ยพวกของพวกนี้ เดี๋ยวนะ มันมีเสียงอะไรอ่ะ คือจะแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือ เมื่อตอนที่มาถึงเกาะ เอ็ม แปด ก็เหมือนกันนะฮะ ตอนที่ระหว่างหาของ อยู่ดีๆก็มีฉลามโผล่มา ทำไมชอบมาโผล่ใกล้ๆเราก็ไม่รู้นะ เวลาในเกมนะครับ กับสภาพอากาศ มันไม่เหมือนกันนะ ตอนแรกออกมา ตอนแรกนึกว่าประมาณช่วงเย็นนะ แต่ออกมาแล้วถึงรู้ว่ามัน มันมืดแล้วนะครับ ช่างกล้ามากเดินทางยามกลางคืนนะ มาแล้ว เจอแล้วนะครับ เรือผี มาแล้วหนึ่ง โอ้โห เจอลำใหญ่ด้วย โห มาแล้ว ตามมาแล้ว มาแล้วครับ สามลำ อ่ะ มาดีๆนะ ยิงนะ เออ โอ้โห เรือเราหนีไม่ หนีไม่ทันนะ น้ำหนักเยอะ ความเร็วทำได้แค่นี้นะครับ ก็ตามมาได้นะ อุตส่าห์ยิงดักแล้วนะ ยังไม่โดนอีกนะ เอา มาจากไหนเนี่ย โอ้โห โดนลุม เอ้ย ความเร็วทำเวลาหน่อย ทำความเร็วหน่อย โอ้โห โอ้โห น้ำรั่วแล้ว น้ำรั่วแล้ว โอ้โห ยิงเข้าดิ อีกนิดเดียว มันจะตะ มันจะจมแล้ว มันจะจมแล้วหนึ่ง โอ้โห เกาะข้างหน้า จมไหม จมไหมเรา จัดการลำนี้ ยิง โดนไหม หลุด ดักหน้า โดน นั่นแหละ
ว้าว
เรือเรา เอาไงดีอะ จะมีทางลงไปซ่อมได้ไหมเนี่ย อ่ะ ยิงไปนะ เราจะต้องลงไปซ่อมเรือซะก่อนละ โอ้โห ทำยังไงล่ะ น้ำเข้าอ่ะ ตอนนี้มีทางเดียวยังไงก็ได้ต้องไปให้ถึงเกาะก่อนนะครับ เราต้องรีบซ่อมเรือก่อนที่มันจะจมนะครับ ให้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาของมาซ่อมเรือก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะน่าจะซ่อมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปเช็คด้านล่างนิดนึงเวลาตอนนี้ก็เที่ยงพอดี อ่ะ เดี๋ยวเราซ่อมเรือน่าจะโอเคแล้ว ตอนนี้เราคงต้อง ต้องกลับท่าเรือของเรานะครับ ถอย ถอย ถอยลมจะเป็นใจไหม ดีนะครับที่เรือไม่จม แล้วความร้อนก็มาอีกแล้ว อ่ะ เรายังไม่ต้องไปสนใจมัน จะเดินทางไปเกาะของเรา ได้หรือเปล่า ทันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ อันนี้รู้สึกเราอยู่เนี่ยเกาะทางใต้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเกาะทางด้านนู่น เกาะตะวันออกเนาะ ตะวันตก ตะวันตกแม่ หลงทิศซะแล้ว หวังว่าจะไม่เจอกับพวกเรือผีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราบรรทุกของมาหนักหนักเลย เรือไม่ค่อยวิ่งเลย ก็ยังไม่ได้ลองเก็บอยู่อยู่ดีนะครับ ของในทะเล จะลองเก็บไหม ไม่ใช่ว่าลงไปเก็บปุ๊บเรือผีมานะ จะงานเข้าทันที อ่ะ ไหนๆก็อยากรู้นะครับ คลื่นแรงๆนี่แหละ อุ้ยตกใจ ปลาโลมานะครับ ไอเราก็นึกว่าปลาฉลาม เก็บได้ไหมเนี่ย อ้าว มองซ้ายมองขวา เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย อย่าชน ตกใจหมด โอเค ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ไม่ทันดูนะครับ รีบเก็บรีบขึ้นนะ มันมี เอ่อ ไอ้พวกปลาโลมาปลาอะไรพวกนี้มันมา โลมาน่าจะไม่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 ทำร้ายเรานะครับ แต่ว่าปลาอย่างอื่นนี่มันไม่ไม่ชัวร์นะ อย่างอื่นมันโจมตีเราหมดนะทุกอย่าง เดี๋ยวเรากลับท่าของเราดีกว่า เพราะว่ารู้สึกเนี่ย ไอ้ตรงที่โดนยิงมันพังไปนะครับ เดี๋ยวต้องต้องซ่อมแล้วสร้างเพิ่มตรงนี้หน่อย อ่ะ ดูเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ กับการลงไปดำก็ได้บูปินนะครับของเสานะ แล้วก็ได้ อ่า เป็นโน้ตเพลงแอคคอร์เดียนนะครับ แล้วก็เป็นชาเบอร์รี่นะ โอเค เออ เรายังไม่รู้เลยนะ ไอเต้นรำร้องรำทำเพลงอะไรเนี่ย มันมี skill ด้านนี้อยู่นะครับ เกี่ยวกับเสียงเพลง อ่ะ โอเคเราก็มาถึงท่าเรือของเรา เดี๋ยวเอาเนื้อไปปรุงอาหารก่อนดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรมาตาย ฉลาม มาตายได้ไง โห ได้เนื้อชั้นดีมาอย่างฟรีๆ เดี๋ยวก็เท่ากับวันนี้ยังแทบทำอะไรไม่ได้มากนะ นอกจากกลับมาจากเกาะ เอ็ม แปด พร้อมด้วยวัสดุที่เราเก็บมาได้นะครับ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายด้วย ยังไม่ได้ถ่ายลงจากเรือนะครับ ตอนนี้เรือหนักมาก อ่า แล้วก็นอกจากนั้นวันนี้เรา เออ ได้ลองเก็บ เก็บกล่องที่ลอยอยู่ในทะเลนะครับ ขึ้นมาได้ลองดูดูหนึ่งกล่องนะฮะ สิ่งที่ได้ก็มีโน้ตเพลงนะครับ มีชานะครับ แล้วก็เป็นบูปินของของเสาของเสาไม้นะ อ่า ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ถ้าเราได้ได้ได้ออกทะเลอีกก็อาจจะลองเก็บดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะได้ของดีๆมาบ้างนะ วันนี้คงคงได้ประมาณนี้แหละนะครับ โดนลุมก็เกือบตายนะครับ เรือแตกด้านข้างนะครับ สองรู ก็ โอเค ถือว่าโชคยังดีที่สามารถกลับมาถึง เกาะได้ทันที่จะได้ซ่อมเรือนะครับ ทำให้เรือไม่ไม่อับปางนะ อ่ะ โอเค ก็คงได้ประมาณนี้ก่อน นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดกัน นะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ